สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางแผนกแผนที่ระบบไฟฟ้าเขตกฟก3นะครับ จะมาสอนวิธีการนำเข้า Grid ของทางไฟฟ้านครปฐมนะครับ ที่ขอให้ทางเขตทำ Grid หรือแผนที่ให้เพื่อสนับสนุนด้านโคมไฟสาธารณะนะครับ ในระบบ GIS นะครับ ซึ่งทางนครปฐมก็ได้ขอมาจำนวน 4 ตำบลนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ในการนำ Grid เข้ามาใน GIS นะครับทำการเปิด GIS ขึ้นมาครับ ใช้โปรแกรม GIS Data Maintenance นะครับ หรือโปรแกรม DM นะครับ เมื่อทำการเปิด GIS มาแล้วนะครับ ให้เราทำการ เปิดชั้นข้อมูลฐานนะครับ แผนข้อมูลแผนที่ฐานนะครับ จากนั้นครับให้เปิด ติ๊กถูกที่ขอบเขตของตำบลนะครับ เปิดไว้ก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับ จากนั้นครับ ให้เราไปที่ตัวบวกครับ ตัวนี้ครับ หรือ add data นะครับทำการ add ข้อมูล Grid เข้ามาครับ โดยข้อมูล Grid นะครับ ผมจะวางไว้ที่โฟลเดอร์ของฝั่งนครปฐมนะครับ ชื่อ Grid to นครปฐมตัวนี้นะครับนี่ครับ ถ้ายังไม่มีตัวนี้นะครับ ให้ add ไดขึ้นมาก่อนนะครับ ให้กดไปที่ตัวนี้ครับ connect to folder ครับ
เขามีงานที่ต้องมา
ทำการไปที่ this PC ครับ และให้ add FTP C3 ตัวนี้เข้ามาครับ หรือจะ add แค่ตัวของโฟลเดอร์ของกฟจ.นครปฐมก็ได้นะครับ เมื่อ add มาแล้วเราก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ ผมจะใส่ข้อมูล Grid ไว้ที่นี่นะครับ เราทำการเข้าไปที่ข้อมูล Grid เลยครับ อย่างตามหนังสือที่ทางนครปฐมแจ้งให้ก็คือมีทั้งหมด 4 ตำบลนะครับ ผมขอเริ่มจาก ตำบลนครปฐมแล้วกันครับ การใส่ grid เข้าไปครับ ให้มันคลิกไปที่โฟลเดอร์ครับ แล้วก็ทำการ add grid เข้ามาเลยครับ เมื่อ add grid เสร็จแล้วนะครับ ให้มาดูที่ Table of Content นะครับ คือตัวนี้นะครับ ว่า grid มันจะมาอยู่ช่องบนสุด ถ้าหากว่าคนไหนเปิดหา Table of Content ไม่เจอนะครับ ให้มาที่ Windows ครับ ด้านบนนี้ มันคลิกที่ Windows ครับ แล้วมากดที่ Table of Content ตัวนี้ครับ Table of Content ก็จะเปิดขึ้นมาแล้ว แล้วไปที่ชั้นข้อมูลตัวนี้ครับ นี่ครับ List by Drawing Order ครับ จากนั้นครับ เพื่อเป็นการ ไม่สับสนนะ เราคลิกขวาที่ตัว grid ที่เราใส่มานะครับ แล้วจากนั้นครับ ให้เราคลิกขวาครับ ให้ Zoom to Layer ครับ ครับ นี่คือ layer ของ grid ของ ตำบลนครปฐมนะครับ เทศบาลนครปฐมนะ ให้จากนั้นครับ เมื่อข้อมูลตอนนี้มันซ้อนกันอยู่นะครับ ให้เราดึงข้อมูลให้มันไม่ซ้อนกันครับ โดยการดึงข้อมูล grid ลงมาที่ ชั้นข้อมูลแผนที่ฐานนะครับ ที่เราทำการเปิดไว้นะ นี่ครับ ข้อมูลแผนที่ฐานนะครับ ให้ลงมา อยู่ใต้อยู่บน เส้น แหล่งน้ำหรือเส้นกึ่งกลางถนนครับ เพื่อให้เห็นเส้นกลางถนนเส้นแม่น้ำเนอะ นี่ครับ กิจก็จะครอบทับ เส้น กิจก็จะครอบทับเส้นแม่น้ำเส้นทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ จากนั้นครับ ให้เราทำการไปที่ขอบเขตของตำบลครับ ก็คือตัวนี้ครับที่เราเปิดไว้ตอนแรกครับ ติ๊กบวกที่ขอบเขต ตำบลครับ จากนั้นครับ ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวบวกที่เราบวกมา ดับเบิลคลิกที่ตัว layer ตัวนี้ครับ ของขอบเขตตำบลครับ เพื่อให้แสดงราย ขอบเขตของตำบลนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกมาแล้วจะได้หน้านี้นะครับ ให้เราทำการอย่างของผมนี้ผมถนัดเป็นขาวดำเนอะผมใช้เป็น ตัวนี้ครับ และจากนั้นเป็นขอบสีแดงครับ ขนาดความหนาของขอบครับผมปรับเป็น 2 ผมกดโอเคครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีเส้นขอบเขตของตำบลแล้วแต่บางจุดมันอาจจะไม่เห็นนะครับเนื่องจากว่ามีอะไรหลายๆอย่างมาทับเนะ ผมก็ทำการคลิกค้างที่ขอบเขตตำบลครับและลากขึ้นไปด้านบนครับ ให้ขอบเขตของตำบลมันทับ อย่างอื่นครับและเราก็จะเห็นเส้นขอบเขตของตำบลแล้วครับ จากนั้นครับเมื่อถึงหน้านี้แล้วนะครับ เนื่องจากว่า Grid เรามันมีสีเหลืองนะเราไม่อยากให้มันเป็นสีเหลือง เราก็เปลี่ยนเหมือนขอบเขตตำบลเลยครับก็คือ double click ที่ Grid ครับ ไปที่ตัวนี้ครับ แล้วกดโอเคครับ Grid ก็จะเป็นสีขาวดำแล้วครับเพื่อให้ดูง่ายและสบายตามากขึ้นนะครับ จากนั้นครับ ให้เราไปที่ ไฟล์ครับ ไปที่ Page and Print Setup ครับ ทำการกดเข้าไปเลยครับ เราจะทำการตั้งหน้ากระดาษนะครับให้กลายเป็น A3 นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับอย่างของผมจะปริ้นออกมาเป็น PDF ก่อนนะครับ ให้ผมทำการเอาออกมาเป็น PDF ก่อนเพราะฉะนั้นผมใช้ Microsoft Print to PDF ตัวนี้ครับซึ่งทุกเครื่องน่าจะมีเหมือนกัน ครับ และทำการเซตหน้ากระดาษเป็น A3 ครับ ก็คือตัวนี้ครับ ปรับ A3 ให้เป็นแนวนอนก็คือตัวนี้ครับ จากนั้นครับ Setting Size ของ Map ให้เท่ากับกระดาษครับโดยการกด Use Printer Paper Setting นะครับตัวนี้ครับ เราก็จะได้ขนาดของมันมาครับขนาดของ A3 ก็คือ 29.7 กับ 42 เซนนะครับ เมตรนะครับจากนั้นครับกดโอเคครับ เมื่อเราเซตหน้ากระดาษเสร็จแล้วนะครับ เราจะให้ Grid มันอยู่ใน A3 ได้ยังไงนะครับโดยการที่เราไปที่ View ครับด้านบนครับ แล้วไปที่ Layout View ครับ คือตัว Layout View ตัวนี้นะครับ จากนั้นครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับให้ทำการ คลิกที่ตัว Map ของเราก่อนนะครับก็คือขอบ Map ของเราก็คือแถวๆนี้บริเวณขอบ Map ทั้งหมดนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ ให้มันขึ้นเป็นกรอบสีฟ้าแบบนี้ และจากนั้นก็ทำการคลิกขวาครับ พอทำการ คลิกขวานะครับให้ไปที่ด้านล่างสุดครับ Property ครับ เมื่อมาที่ Property นะครับ ให้เราทำการ set xy นะครับ ให้เป็น 1 ครับ 1 เซนติเมตรครับ ให้กด 1 ไปได้เลยครับ จากนั้นครับเราก็เซต ขนาดครับ set size ของ แผนที่นะครับ อย่างแผนที่ของเรา อันนี้คือความกว้างนะครับ ความกว้างของเราจะใช้ที่ 40 เซนติเมตรนะครับ ความสูงของเรานะครับ ใช้ที่ 27.7 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ นี่ครับ แผนที่เราก็จะได้แผนที่ขนาด A3 มาแล้วด้วยครับ เรียบร้อยนะครับ กระดาษของ A3 แล้ว ทีนี้ครับ เราจะ เอาข้อมูล แต่ละช่องเนี่ยมาแสดงเป็น A3 ยังไงนะครับ ให้เราทำการคลิกขวาใน grid ตัวที่เราใส่เข้ามาครับ อย่างผมใส่ตัวนี้มาเนอะ ก็คือ grid ที่เราใส่ไปในตอนแรกนะครับ ให้เราการคลิกขวานะครับ Open Attribute นะครับ จะมีชั้นข้อมูล ฝั่งนี้ ชั้นข้อมูลตัวนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ จากนั้นครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Pen Tool เพื่อ select ว่าให้ grid ตัวนี้ อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางของ map ที่เราจะปริ้นนะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้ผม Pen Tool มาแล้ว มันก็ map ช่อง A2 นี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อยู่ตรงกลาง ของกระดาษ A3 แล้วนะครับ จากนั้นครับ ไปที่ด้านบนนี้ครับ ทำการปรับสเกลครับ อย่างผมใช้สเกล 2,500 นะครับ ใน map ตัวนี้ ใน grid ตัวนี้ทั้งหมดจะเป็นสเกล 2,500 นะครับ ทุกตัวเลย ใส่สเกล 2,500 ครับ แล้วก็กด Enter ครับ นี่ครับ ขอบเขตของกระดาษก็จะใกล้เคียงกับ grid ตัวที่เรานำมาใช้เลยครับ ทีนี้เราก็จะได้ grid แต่ละช่องเป็นขนาดของ A3 แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่ grid อีกรอบหนึ่งครับ จากนั้นครับไปที่ Property ครับ จากนั้นไปที่ Label ครับ เปิด Label ครับ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะครับ ให้เป็นสัก 40 แล้วยังผมเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยครับ เพื่อให้กระดาษตัวนี้โชว์ว่าตัวเองเป็นเลขอะไรนะครับ อย่างตรงกลางนี้ว่ากระดาษตัวนี้เป็นแมปของ A2 นะ นี่เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนและงงนะครับ ส่วน detail ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูใน PDF ดีกว่าครับ ทีนี้ผมจะเอากระดาษ A3 ตัวนี้ทำเป็น PDF ก่อนปริ้นนะครับ เพื่อเป็นไฟล์เก็บไว้ก่อนเนอะให้เราไปที่ไฟล์ครับ จากนั้นครับไปที่ Export Map ครับตัวนี้ กด Export Map เข้าไปครับ จากนั้นครับให้เราเอาไปวางใน FTP C3 นะครับ ก็คือตัวที่เราได้ทำการบวกเข้าไปนะ อย่างนี้ แล้วก็ผมวางไว้ที่โฟลเดอร์นครปฐมนะครับ อันนี้คือ map ชื่อ A2 นะครับ A2 นครปฐมนะครับ Test ผมจะตั้งชื่อไว้เป็นชื่อนี้ครับ map ชื่อ A2 นะครับ นครปฐม Test ผมทำการกด save ครับจากนั้นครับถ้าเราอยากได้แผ่นต่อไปเลยปริ้นทีเดียวทำเป็น PDF อีกใบหนึ่งได้เลย ให้เราทำการคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลต่อไปตรงด้านหน้านี้นะครับ จุดขาวๆตรงนี้ อย่าง A2 ต่อไปก็เป็น A3 นะครับ แล้วเราทำการคลิกขวาแล้วกด Pan to ครับ มันก็จะมาแมปที่2ครับ ก็คือแมปของ A3 แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับ A3 นครปฐมเทสนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ PDF A3 ของแมปตัวนี้แล้วนะครับ จากนั้นครับ เมื่อเราทำการ Export Map เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่โปรแกรม FileZilla นะครับ ก็คือตัวนี้สำหรับใครที่ไม่มีนะครับก็เดี๋ยวก็สามารถหาได้ใน Google เลยชื่อนี้เลยครับ FileZilla นะครับ FileZilla นะครับทำการเปิด FileZilla ครับ จากนั้น ครับพิมพ์ PEA GIS SERVICE นะครับ .pea.co.th นะครับ User ครับเป็น GISC3 ครับ รหัสผ่านก็ GISC3 เช่นเดียวกันครับ พอร์ตเป็น 990 ครับแล้วกดทำการเชื่อมต่อครับ หน้านี้ก็จะเหมือนหน้าของใน FTP หรือ Drive T ที่เรา ใส่ Grid เข้าไปให้หรือว่าเราทำการ Export ไฟล์ A3 นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ของนครปฐมนะครับเราการดับเบิลคลิกครับ นี่ครับ ผมก็จะนำไฟล์นี้ออกมาดูกันนะครับ ผมก็ ทำการ ลาก ข้อมูลของผมนะครับ ไปใน user ผมนะ ก็คือชัชวาลครับ ผมจะไว้ใน desktop ของผมนะ ก็คือข้างล่างนี้ผมกดจากข้างบนครับแล้วมันจะแสดงผลตรงนี้ด้านล่างนี้ครับ ผมทำการ คลุมดำทั้งสองอันครับและลากออกมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับเห็นที่หน้าจอผมไหมครับ แมปก็จะขึ้นมาแล้ว ผมก็ทำงานเปิด PDF ดูครับเพื่อเช็คความเรียบร้อยครับ นี่ครับ เราจะได้ขอบเขตของ A3 แล้วนะครับ A3 ก็มีดีเทลประมาณนี้นะครับ ส่วนเส้นสีแดงๆเนี่ย เส้นสีแดงๆจุดแถวๆนี้ ก็คือเส้นที่ผมทำเป็นกรอบของ ตำบลนะแต่ว่ากรอบนี้สามารถทำเป็นสีอื่นได้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนแต่อย่างผมถนัดการใช้สีนี้ก็เลย เป็นสีนี้ครับ เพราะมีเลขดีเทลหม้อแปลง ที่สามารถขยายได้นะครับ ก็สำหรับทาง GS ก็ ประมาณนี้ครับถ้าหาก สงสัยก็รบกวนโทร 10114 ติดต่อเอกพลหรือติดต่อชัชวาลได้เลยครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ